บอกว่าโครงการที่เพิ่งผ่านมากับวิทยาลัยอาชีวศึกษาทั่วประเทศนั่นก็คือการทำเค้กนะอร่อยๆในช่วงของปีใหม่
ปีใหม่
แล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญแทนใจได้ด้วยนะฮะ
ไม่ได้มีแต่แค่คุกกี้ด้วยอร่อยมาก
มันอร่อยมากคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าทั่วประเทศเลยเขาบอกว่าเค้กฝีมือนักศึกษาอาชีวะ รับรองอร่อยไม่แพ้ร้านดังๆแน่นอนนะครับ หลังจากเกิดปรากฏการณ์ยอดสั่งเค้กช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาสูงถึง 14 ล้านบาท หลายคนที่เคยสั่งต่างบอกว่าอร่อยครับ ปากต่อปากกันเลยอ่ะไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาครับคุณผู้ชมเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเปิดเผยนะครับว่าช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมามีสถานศึกษาในสังกัดของสอศเนี่ย ผลิตและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ไม่ว่าจะเป็นเค้กคุกกี้อย่างที่คุณสิรินาถชอบนะและก็ของที่ระลึกด้วยรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆจากฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนและนักศึกษาอาชีวะซึ่งสามารถทำรายได้สูงถึง
ค่ะ
14 ล้านบาทนับว่าเป็นความสำเร็จนะฮะที่ส่งต่อถึงสถานศึกษาครับ
เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพอาชีวศึกษา เพิ่มสมรรถนะผู้เรียนนะคะ เป็นกำลังคนสมรรถนะสูง และพลิกโฉมภาพลักษณ์อาชีวศึกษา จึงมอบหมายให้สำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา รวบรวมแบบสำรวจและจัดทำสถิติการผลิตและการจำหน่าย ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ในช่วงระหว่างเดือนธันวาคม 2565 จนถึงเดือนมกราคม 2566 มีมูลค่ารวมนะคะคุณผู้ชมคะ 14,742,739 บาท โดยมียอดขายนะคะ แบ่งออกเป็นเค้ก 29,364 ปอนด์ เป็นเงินกว่า 5,701,899 บาท คุกกี้คุณผู้ชม 61,823 กล่องค่ะ เป็นเงินกว่า 8,169,604 บาท และอื่นๆอีกนะคะ กว่า 13,016 ชิ้น เป็นวงเงินกว่า 853,236 บาทนะคะ ยังมีประเภทขนมปังเบเกอรี่ แล้วก็ของที่ระลึกอีก มีสถาบันศึกษาเข้าร่วมจำนวนกว่า 52 แห่งนะคะ ได้แก่วิทยาลัยอาชีวศึกษา 20 แห่ง วิทยาลัยเทคนิค 10 แห่ง วิทยาลัยการอาชีพ 10 แห่ง วิทยาลัยสารพัดช่าง 6 แห่ง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี 6 แห่ง มีนักเรียน นักศึกษาครู และก็บุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมกว่า 36,889 คนค่ะ นี่เป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 15 มกราคมค่ะ
ใช่แล้วครับนี่ก็เห็นฝีไม้ลายมือนะที่จริงเนี่ยผมเคยมีโอกาสได้ลองไปแต่งหน้าเค้กแบบนี้นะคุณผู้ชมดอกกุหลาบเนี่ยกลายเป็นดอกจำปีกลายเป็นดอกจำปีฮะ
ค่ะ สวยแบบนี้ไหมคะ ดิฉันไปกลายเป็นดอกบัวค่ะ ก็จะดอกใหญ่ๆหน่อย
<laughs>
เคยแล้วนะคะ ตั้งใจทำมากแต่ทำไม่ได้ คือ มันต้องใช้การฝึกฝนจริงๆคุณผู้ชม
ครับ
แล้วน้องเขาเก่งมากทั้งใจเย็นนะคะ
เก่งจริง
แล้วก็มีทักษะที่ดีมาก แล้วคิดดิว่าน้องเหล่านี้จบออกไปนะคะ ค่อยเปิดร้านของตัวเอง เราก็จะมีร้านเบเกอรี่ที่ดีมีคุณภาพอีกเยอะเลย
ใช่นี่ถือว่าเป็นความสำเร็จนะฮะของอาชีวศึกษาทั่วประเทศเลยกับเขาเรียกว่ายอดขายที่เพิ่งเกิดขึ้นนะมันไม่ได้ฝึกแค่ น้องๆแผนกคหกรรมเท่านั้นนะคุณผู้ชมมันฝึกไปถึงเรื่องของการตลาดเพราะว่าน้องๆทุกคนต้องแบบ
ค่ะ ใช่บัญชีก็มาร่วมด้วย
ต้องแบบไปหาลูกค้าไปฝึกฝนออนไลน์อะไรแล้วก็ยังมีในเรื่องของบัญชีอย่างที่คุณศรีนาถบอก
ใช่ บัญชีก็ไปช่วยทำบัญชีให้น้องๆที่เรียนพวก graphic design ต่างๆ ก็ไปช่วยออกแบบเรื่องหน้าเค้กนะคะ
เรื่องกล่องเรื่องอะไรต่าง
ใช่ บรรจุภัณฑ์ packaging ต่างๆ
ๆครับ
คือทุกสาขาวิชามาร่วมกันหมดเลยนะคะ ผนึกกำลังของวิทยาลัยอาชีวศึกษานะคะ
อืม
ในพื้นที่แต่ละจังหวัดมีใครที่พลาดในปีนี้ไปปีหน้าอุดหนุนน้องๆด้วยนะคะ เราสองคนรับรองการันตีค่ะว่ารสชาติอร่อยมาก
อร่อยจริงๆอืม